เรียบร้อยแล้วครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กล่าวอำลาเพื่อนร่วมทีมยก 8 ปีสุดพิเศษผมไม่มีวันลืมนะครับมาฟังกันหน่อย โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับยืนยันว่าได้กล่าวลาเพื่อนร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิกแล้วก่อนที่จะออกเดินทางไปเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนา กองหน้าทีมชาติโปแลนด์ครับแสดงตัวมานานแล้วว่าต้องการย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่มีบาร์เซโลนาก็แสดงความสนใจในตัวของเขามาอยู่ตลอด ก่อนหน้านี้ปัญหาทางการเงินของบาร์เซโลนาทำให้เกิดคำถามว่าการย้ายตัวจะเป็นจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามครับด้วยนโยบายที่สโมสรนำเข้ามาเพื่อใช้แก้ปัญหาดังกล่าวก็ทำให้พวกเขาสามารถคว้าตัวนักเตะอย่างเลวานดอฟสกี้ตามที่เขาต้องการ ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงกันได้ในคืนของวันศุกร์และเลวานดอฟสกี้ยืนยันว่าเขาจะโบกมือลาจากบาเยิร์นภายหลังอยู่กับสโมสรมาเป็นเวลา 8 ปี มาฟังคำพูดของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กันหน่อยนะครับเขาบอกว่า ผมจะกลับมาและกล่าวลาพนักงานทุกคนให้เหมาะสมผมไม่มีเวลามากพอที่จะเตรียมตัวเพื่อร่ำลาเลวานดอฟสกี้บอกกับสกายสปอร์ตแดนเบีย ช่วงเวลา 8 ปีที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่พิเศษและคุณไม่ลืมช่วงเวลาแบบนั้นไปหรอกผมมีช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมในมิวนิกผมจะขึ้นเครื่องในเร็วๆนี้แต่หลังจากเสร็จจากแคมป์เก็บตัวซ้อมแล้วผมจะกลับมาเพื่อบอกลาให้เหมาะสมและจัดการบางสิ่ง ผมบอกลาเพื่อนๆในสนามวันนี้ผมไม่กังวลกับอาการบาดเจ็บในตอนซ้อมหรอกอยู่บ้านก็อาจเกิดบางสิ่งขึ้นได้ผมอยากจะรักษาความฟิตเอาไว้และลงซ้อมกับพวกเขาอีกครั้ง โอลิเวอร์ คาห์นครับ CEO ของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยคอนเฟิร์มเช่นกันว่าพวกเขาได้บรรลุข้อตกลงกับทางบาร์เซโลนาแล้วเหลือเพียงแค่ดำเนินการเรื่องเอกสาร เขาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วบาร์เซโลนาก็ยื่นข้อเสนอเป็นจำนวนเงินที่ทำให้การปล่อยตัวเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ make sense อันนี้คือคำพูดของโอลิเวอร์ คาห์นเมื่อเร็วๆนี้เราประสบความสำเร็จในการเสริมทัพนักเตะตัวรุก world class แบบซาดิโอมาเน่ดังนั้นเราได้บรรลุข้อตกลงกับทางบาร์เซโลนาแล้วยังไงก็ตามตอนนี้เป็นเพียงแค่การตกลงปากเปล่านะเรื่องสัญญาต้องใช้เวลา เลวานดอฟสกี้ครับจะกลายเป็นนักเตะใหม่รายที่ 4 ให้กับทีมดังแห่งแคว้นกาตาลันอย่างบาร์เซโลนาหลังเซ็นสัญญาฟรองก์เคสซี่อันเดรสคริสเตนเซนมาแบบฟรีๆรวมถึงการซื้อราฟินญาร่วมทีมด้วยนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับถือว่าโบกลาอย่างสมเกียรตินะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีครับ